สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ2นะครับ Camry มือ 2 หรือรุ่นอื่นๆนะที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับวันนี้คลิปนี้ไม่อยากให้พี่ๆนะครับพลาดเลยนะผมจะพาพี่ๆมาอัปเดตนะครับ Camry Altis นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่านะครับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคันตรงนี้ที่จอดอยู่อ่ะเป็นคันที่พร้อมใช้แล้วพร้อมใช้คืออะไรสมมุติลูกค้าจะซื้อสดเนาะหรือจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยมาเช้านะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านอ่ะภายใน2ชั่วโมงอ่ะนะครับสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะจัดผ่านภายใน2ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยโซนนี้เป็นโซนที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือคุณจะมาซื้อสดก็ได้นะผมเอารถไปล้างไปขัดสีให้นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็ไป test นะครับเช็คช่วงล่างอะไรต่างๆให้รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับย้ำนะรับรถกลับบ้านได้เลยมีทั้ง Camry นะครับมีทั้ง Altis นะเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตกันนะครับแล้วก็แจ้งราคานะแจ้งราคาแต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ละเลขไมล์ว่าประมาณเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไป Camry ผมขอแจ้งราคา Altis ก่อนได้ไหมนะครับ Altis เนี่ยต้องบอกเลยว่าโฉม new เนาะโฉมใหม่ปี 19เนี่ยช่วงเนี้ยยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลยนะครับนี่โฉมเนี้ยหน้าแบบเนี้ยนะครับเรามีตั้งแต่ปี 19 20 21 นะครับปี 19เนี่ยผมขออนุญาตแจ้งราคาเริ่มต้นก่อนปี 19เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 459,000 เป็นปี 19 ที่เป็นปลายปีเป็นโฉม new นะครับไมล์จะประมาณ 150,000 นะไมล์ 150,000 จะราคา 459,000 นี่คันนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับราคาประหยัดนะได้ช่วงล่างแยกอิสระซ้ายขวาแล้วนะครับแอร์หลังมีแล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้คันนี้เลยนะครับเกือบเลยนะครับ7330นะคันนี้ปี 19 ปลายปีครับไมล์ 150,000นะครับราคาอยู่ที่ 459,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,700 บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้นนะเพียงแค่ 2.39 ผ่อน 7 ปีคันนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.49 ครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,700 ได้โฉม new เนาะนะครับช่วงล่าง double wishbone นะครับโครงสร้างเป็น TNGA แล้วเบาะภายในนุ่มๆนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์หลังมีแล้วโคตรคุ้มครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,700 บาทและถ้าคุณนะอยากได้นะครับไมล์ที่ต้องบอกเลยว่าไมล์ที่มันน้อยกว่านี้นะครับผมก็จะมีเนาะตะกี้ 150,000 ใช่ไหมผมมีไมล์ประมาณ 130,000นะแต่คันนั้นจอดอยู่ที่โกดัง3นะถ้าไมล์ 130,000 ไมล์ 140,000เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 469,000 ขยับขึ้นมา 10,000 นะแต่ไมล์น้อยกว่าประมาณสัก 20,000 กว่าโลอะไรอย่างเงี้ย10,000 20,000 ประมาณนี้นะครับก็จะผ่อนประมาณ 7,900 นะครับแล้วก็ ถ้าอยากได้ไมล์น้อยกว่านั้นนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยไมล์ประมาณ 100,000นะครับราคาจะอยู่ถ้าแก๊ง 100,000เนี่ยจะอยู่ประมาณ 479,000 479เนี่ยคันที่น้องเขารีวิวอยู่นะเพิ่งเข้ามาใหม่มีไมล์110,000 2คันนะครับราคาเท่ากันอยู่ที่ 479,000 คันนั้นเลยนะครับคันที่น้องเขารีวิวไมล์110,000 479ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,100 คันนี้เลยนะครับ479ผ่อนประมาณ 8,100 นะครับมี2คันนะแล้วก็ถ้าอยากได้ไมล์น้อยๆและไมล์หลักหมื่นแล้วนะครับไมล์หลักหมื่นผมมีนะครับไมล์ ประมาณ 80,000 นะ 80,000 90,000 นะครับจะอยู่ที่ 80,000 90,000 จะอยู่ที่ 489,000 489 ผ่อนประมาณ 8,300 489 ผ่อน 8,300 นะครับมี2คัน แล้วถ้าอยากได้ไมล์น้อยๆเลยอ่ะ 49,000 นะครับมี1คัน 49,000 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 510,000 บาทนะครับ 510,000 บาทจะผ่อนประมาณ 8,600 นะครับแล้วก็จะมีอีก1คันนะนี่คันนี้หรือเปล่านะ5751นะครับก็จะผ่อนอยู่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณไม่ใช่คันนี้ต้องขออภัยนะครับน่าจะเป็นคันนี้นี่คันนี้6925คันนี้ไมล์ 70,000 นะครับไมล์ 70,000 จะอยู่ที่ 499,000 499 ผ่อน 8,500 499 ผ่อน 8,500 เพื่อสนใจนะไล่เรียงกันไปแล้วนะครับสำหรับราคา New Altis นะเดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูทีละคันนะขออนุญาตเริ่มที่ Camry ก่อนได้ไหมนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ Camry โซนนู้นนะ Camry มีจอดอยู่ประมาณสัก 5-6 คันนะครับใครอยากได้นะตอนนี้ Camry ผมมีทั้ง 2.0 รุ่น G ครับ 2.5 Hybrid นะครับมีทั้ง Hybrid ธรรมดาแล้วก็ Hybrid Premium ที่เป็นตัวท็อปสุดอ่ะผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้ก่อน Camry 2.0 รุ่น G ครับคันนี้สวยน่าใช้เลขไมล์ประมาณ 130,000 นะ ทะเบียน 8704 นะครับ Camry 2.0 รุ่น G คันนี้ราคาไม่ข้าม 700,000 นะป้ายแดงออกมา1.4 ล้านกว่าๆตอนนี้ 699,000 ปี 19 2.0 รุ่น G สีบรอนซ์รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับฟังก์ชันดีๆมีม่านข้างมีม่านไฟฟ้าหลังแอร์หลังมีนะครับ cruise control มีเป็น adaptive ด้วยนะกล้องถอยจอ touch screen นะครับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายผมบอกเลยว่าครบหรูหราระดับผู้บริหารนะขับไปไหนไม่อายใครปี 19 ได้แท้นะครับคันนี้ไมล์ 130,000 ราคาอยู่ที่ 699,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,700 บาทจบนี่คันแรกเผื่อใครสนใจนะ Camry คันนี้นะครับมาดูคันที่ 2 คันที่ 2 จะเป็นสีดำแล้วนะครับ7158 7158 รู้สึกเป็นสีดำปี 19คันนี้เป็น 2.5 ครับขออภัยปี 20 ไมล์ 140,000 ครับ 879,000 879 ผ่อนประมาณ 15,000 นะคันนี้ได้เป็นไฮบริดครับปี 20 นะไฮบริดธรรมดาไม่ใช่พรีเมียมนะครับโลโก้จะเป็นฟ้าๆแบบนี้คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 นะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะได้ประมาณสัก24 22 23 24 โลลิตรอะแบบเนี้ยนะครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอีก 6 ปีเต็มจากศูนย์บริการโตโยต้านะครับติดอะไรก็ไปเข้าศูนย์ได้เนาะทั่วประเทศนะครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอยู่อีกถึง 6 ปีนะครับป้ายแดงออกมาประมาณ1.6 ล้านกว่าๆนะครับตอนนี้ 800,000 กว่าลงมาครึ่งนึงนะครับรถแค่4 ปีไมล์ประมาณ 140,000นะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับ Camry สวยน่าใช้ได้สีดำได้ตัวไฮบริดและถ้าใครรอไฮบริดพรีเมียมนะครับผมมีสีขาว นะครับอีกคันนึงอะนะครับเข้ามาแล้วแบบมันไปไวมากนะสำหรับไฮบริดพรีเมียมเนี่ยลูกค้าหาเยอะราคาไม่ข้าม 900,000 ปีประมาณ19อ่ะไม่ประมาณ 130,000อ่ะอยู่ที่ฝ่าย service นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูใครรอดู Camry Hybrid Premium สีขาวมุกนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูนะครับมาดูคันนี้กันต่อ 4118 นะคันนี้เป็น 2.0 รุ่น G นะครับ 2.0 รุ่น G คันนี้ 729,000 ไมล์ 120,000 ผมมี 2.0 รุ่น G อ่ะนะครับปี 19 เนี่ย2คัน คันนี้ 729,000 ไมล์ 120,000 และมีอีก 1 คันไมล์ 70,000 นะครับ 70,000 แบบ 700 นะครับ ผมว่าคันไมล์ 70,000 คุ้มกว่าเพราะอะไรไมล์ diff กันตั้ง 50,000 โลอ่ะราคาแพงกว่าแค่หมื่นเดียวครับคันนั้นจะเป็นปี 19 เหมือนกันนะใครอยากได้แบบนี้นะปี 19 ไมล์ 70,000 ครับ 739,000 แพงกว่าแค่หมื่นเดียวอ่ะแต่ว่าไมล์น้อยกว่า 50,000 โลคุ้มนะบอกเลยว่า 50,000 โลนี่เรานั่งในรถกันเป็นปีอ่ะนะครับปีกว่า 2 ปีได้นะคุ้มค่าคุ้มราคาครับคันนั้น 739,000 ผ่อนประมาณ 12,000 กว่าผ่อน diff กัน200 บาทนะครับไปเอาไมล์น้อยดีกว่านะไมล์ 70,000 นะครับมีนะใครอยากได้ทักมาแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูมีสีดำปี 20 ไมล์ 120,000 ด้วย 739 เหมือนกันนะ 2.0 รุ่น G ครับคันนี้คันต่อ 1089 1089 จะเป็น Camry ครับ 2.0 รุ่น G ปี 18 ปลายปีจด 19 ไมล์ 140,000 คันนี้ 679,000 679 ฟรีดาวผ่อนอยู่ 11,300 บาทนะครับเป็น 2.0 รุ่น G นะทะเบียน 1089 ทะเบียนสวยครับคันนี้นะครับลงท้าย 89 นะครับสีบลอนด์สวยงามน่าใช้แบบนี้นะครับอ่ะแคมรี่ประมาณนี้เนาะ 5-6 คันเดี๋ยวจะพาไปดูที่อยู่ที่โกดัง 3 นะครับก่อนไปดูคันอื่นเนี่ยผมขอพาดูโซนนี้ก่อนโซนนี้ผมมีคอสครับมี CHR นะครับจอดอยู่อีก 2 คันสีขาวมุกนะก่อนไปดูคอสกับ CHR ตรงนี้ขออนุญาตพาดูคันนี้ก่อน Altis ครับหลุดจองมานะคันนี้ใครสนใจทักมาได้เลยปี 19 นะครับปี 19 คันนี้ 429,000 เป็นสีดำปี 19 นะครับคลิปนี้ผมบอกเลยว่าใครไม่ดูเสียดายนะครับพาดูคันที่สวยพร้อมใช้และคุ้มค่าครับแล้วแบบไมล์น้อยก็มีนะไมล์เยอะก็มีตามราคานะครับคันนี้ 1.6 รุ่น G สีดำครับทะเบียน 6014 นะไมล์ 95,000 ครับได้สีดำปี 19 โฉมเป็น minor change อยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะเป็น 19 ผลิตกลางปีรู้สึกคันนี้ผลิตเดือน 5 เดือน 6 อ่ะนะครับสวยงามน่าใช้ไมล์ 95,000 429,000 ฟรีดาวผ่อน 7,300 บาทนะครับใครสนใจสีดำคันนี้ผมบอกเลยเด็ดอ่ะมาดูต่อนะคันนี้ไมล์ 90,000 นะครับ797 ไมล์ 90,000 1.8 มิตรปี 18 นะไมล์ 90,000 นะครับสีขาวมุกครับ 1.8 มิตรอ่ะคันนี้ไมล์ 80,000 ราคาเท่ากันครับ 519,000 ฟรีดาวผ่อน 1,900ผมมีสีขาว2-3คัน สีดำ1คัน สีขาวถ้าเป็นไมล์120,000อ่ะมันจะอยู่มันถูกกว่า10,000นะครับถูกกว่าไมล์80,000 10,000แต่เอาไมล์80,000ไปเถอะนะครับผมว่าไมล์ไม่ข้ามแสนก็ดีกว่านะเอ้าคันต่อไปครับคอสครับ คันนี้คอสปี21นะ779,000 779นะเป็นคอสไฮบริดพรีเมียมครับประหยัดน้ำมันนะ24-25 โลลิตรนะครับสีนี้สวยหายากนะครับ ใครอยากได้คันนี้นะครับ779,000ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000เนาะประมาณนี้นะครับสนใจทักมานะคอสมีประมาณ2-3คันนะครับคอสมี2-3คันสนใจทักมาได้นะครับ 065-951-3374 Line ID PEK152 ปะเดี๋ยวพาไปดูนะครับอัลติสที่เป็นตัว new อ่ะคันไหนเนาะตะกี้ผมพาไปดูแค่คันเดียวเองใช่ไหมสำหรับคันที่ราคา 459,000 มาเดี๋ยวพาดูคันอื่นนะครับถ้าใครสนใจโฉมประมาณเนี้ยราคาเริ่มต้นนะจะอยู่ประมาณ 379,000 379 ผ่อนประมาณ 6,300 อ่ะนะครับปีประมาณ 18-19 มีนะครับแล้วก็มี 19 ไมล์ประมาณแสนต้นๆนะครับปี 19 นะโฉมนี้นะ19 ผลิตกลางปีแสนต้นน่ะ ไมล์แสนต้นนะครับราคาจะอยู่ที่ 399,000 ผ่อนประมาณ 6,700 นะครับโฉม minor change นะครับช่วงนี้ก็มันเข้ามาน้อยลงเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นโฉมนี้กันแล้วอ่ะนะครับโฉมนี้ราคาที่ผมพูดไปเนาะเดี๋ยวผมพูดอีกทีนะครับไมล์ประมาณ 150,000ราคาอยู่ที่ 459,000 ผ่อน 7,700 ไมล์ประมาณ 130,000 140,000นะครับ 469,000 ผ่อน 7,900 ไมล์80,000 90,000นะครับ 489,000 ผ่อนอยู่ ประมาณ 8,300 นะครับ แล้วก็ ผ่อนประมาณ 8,100 นะขออภัยแล้วก็ถ้าเป็นไมล์น้อยๆไปเลยนะครับจะผ่อนประมาณ 8,500 ไมล์น้อยๆนะก็คือไมล์แบบ 70,000 อะไรเงี้ยนะครับก็จะผ่อนประมาณ 8,500 แต่ถ้าไมล์น้อยกว่านั้นอีกไมล์ 40,000 ผ่อน 8,600 นะครับ 510,000 บาทเบอร์ใครสนใจนะทักมาได้ครับ 065-951-3374 Line ID PEK152 ไฮบริดมีนะครับลืมแจ้งไฮบริดมี2คันมีสีบลอนด์นะครับมีสีบลอนด์แล้วก็มีสี เทานะครับสีเทาเทาดำเนาะสีบลอนด์เนี่ย กับสีเทาจอดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวค่อยพูดก็ได้คันนี้ครับไมล์ 93,000 นะครับ 489,000 นะมีไมล์ 82,000 กับไมล์ 93,000 ราคาเท่ากันเลยนะครับ ปี 19 ปลายปีนะครับโฉมนี้ TNGA นะครับเป็นล้อหลังแยกอิสระแล้วนะครับขับนุ่มๆนะโฉมนี้ราคานี้นะครับ 489,000 ผ่อนประมาณ 8,300 นะสำหรับโฉมแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูไมล์น้อยดีกว่าคันนี้นะหลุดจองมานั้นน่าเสียดายมากจัดไฟแนนซ์เหมือนจะผ่านแต่ไม่ผ่านนะครับหลุดจองมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆดูก่อนสำหรับคันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอมากเพราะเป็นปี 20 ครับปี 20 กับปี 19 แตกต่างกันตรงไหนก็คือภายในครับปี 20 จะได้เป็นภายในสีดำนะคันนี้ 1670 ครับ ปี 20 ไมล์ 66,000 ราคา 529,000 ผ่อนอยู่ 9,000 อ่ะนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับภายในเป็นสีดำแล้ว คอนโซลสีดำแล้ว ได้ปี 20 แล้วนะครับ ป้ายแดงเกือบ 900,000 นะ ตอนนี้ 529 ไมล์น้อยครับ ไมล์ 66,000นะใครสนใจคันนี้นะ ทักมาเดี๋ยวผมส่งคลิปเดี่ยวให้ดู ได้รถสวยไมล์น้อยนะครับ แล้วก็ภายในเป็นสีดำนะ หลาย ๆ ท่านชอบนะ ภายในเป็นสีดำและผมยังมีปี 21 อีก ถ้าปี 21 เนี่ย ไมล์ประมาณ110,000 120,000นะ ราคาจะอยู่ที่ 59,000 นะครับ สีนี้เลย สีบลอนด์แบบนี้นะครับ มีเยอะนะ ใครสนใจทักมาได้นะครับ 065 951 3374 Line ID PEK 152 นะครับ ทักมานะ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูทีละคันนะครับ คันไหนสวย คันไหนน่าสนใจเนี่ยจะส่งให้ดูเป็นพิเศษเลย อ่ะ นี่คันนี้นะ ไมล์70,000นะ 499,000 ไมล์70,000ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500เผื่อใครสนใจปี 19 ไมล์70,000 อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ สีขาวปี 19 คันนี้ไมล์อยู่แค่ 94,000 กิโล ไมล์94,000 กิโลนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,300 429,000 ครับ ได้สีขาวนะ เผื่อใครสนใจนะครับ ทักมาได้ครับ 065 951 3374 Line ID PEK 152 8065 สวยงามน่าใช้นะครับ ได้เป็นปี 19 คันนี้ 4671 นะครับ 4671 419,000 เหมือนกันนะ ไมล์ประมาณ 100,000 พอดีอ่ะ 101,000 อ่ะนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,100 สีบรอนซ์สีขาวปี 19 นะ ไมล์ต่างกัน 6,000 โลนะครับ ราคา diff กัน 10,000 บาท แล้วแต่ท่านชอบ 419 429 นะครับ สีบรอนซ์กับสีขาวมีให้นะ แล้วทุกคันนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถสวยคัดเกรด A นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ เพชรยนต์คัดรถสวยเกรด A ให้พี่ๆอยู่แล้วนะครับ ก่อนเข้ามานะครับเผื่อใครสนใจคันไหนก่อนเข้ามาทักหาผมก่อนนะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะครับ ให้เลือก คัดคันนะครับ ที่ผมมั่นใจว่าสวยซื้อได้ครับ ให้พี่ๆแน่นอนนะครับ สนใจโทรติดต่อกันเข้ามาก่อนหรือ add ไลน์กันเข้ามาก่อนนะ ผมจะออกไปต้อนรับพี่ๆด้วยตัวเองครับ 0659513374 Line ID PEK 152 นะครับ มีคันไหนที่มันเด็ดๆในใจผมมันเนี่ยมัน 50 คัน 40 คันจอดอยู่อย่างเงี้ยพี่ๆอาจจะไม่ทราบว่าคันไหนมันคุ้มกว่ากันเดี๋ยวผมพาเลือกนะ ผมมั่นใจผมได้นะครับ ขายอัลติสมาน่าจะโห300-400 คันนะครับรีวิวมาเป็นพัน บางคันอะไรมันไม่ work อะแค่เปิดประตูเปิดฝาท้ายดูผมก็รู้แล้วอะครับใช้เวลาไม่นานนะใครสนใจนะครับสำหรับอัลติสนะครับให้ผู้ชำนาญการนะครับ ดูแลให้นะครับ ทักมา 0659513374 Line ID PEK 152 ไปนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ ไป ดูคันสวยๆนะที่อยู่ฝ่าย service นะครับ มีอีกนะ มี ไฮบริดนะจอดอยู่ 2 คัน แล้วก็มี Camry Hybrid Premium สีดำ 2.5 ปี 17 นะครับ มีปี 19 สีขาวไฮบริดพรีเมียมนะ เดี๋ยวพาไปดู คันนี้รถลูกค้าผมเนาะนะครับ ซื้อสดนะครับ รอมารับ จ่ายตังค์มา 50,000 แล้วอะนะครับ มาจำมา 50,000 แล้ว คันนี้ S Sport Option สีดำนะครับ จ่ายตังค์มา 50,000 แล้วรอมารับ เอานี่คันนี้นะที่บอกไปนะครับ ไมล์82,000นะครับ ทะเบียนเป็นระยอง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้ คันนี้ 1.6 รุ่น G ปี 19 ปลายปีครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวาศูนย์ 489,000 ผ่อน 8,300นะ คันนี้ ไมล์จะอยู่ประมาณ คันนี้ไมล์อยู่82,000นะครับมาดูคันต่อไปครับ คันนี้ 1674 นี่ที่บอกไปนะ เป็นไฮบริดนะ 1.8 ไฮบริด Entry นะครับ สภาพโคตรกริปเลยนะ ใครอยากรู้ว่ากริปขนาดไหน ทักมานะ เดี๋ยวส่งคลิปให้ดู รีวิวตั้งแต่มันเข้ามายังไม่ล้างนะครับ เข้ามาแบบเข้ามาจอดแล้วผมก็ถ่ายนะครับ สวยงามน่าใช้ประหยัดน้ำมันนะ ประมาณ20 กว่าโลลิตรนะครับ ได้อยู่นะสำหรับคันนี้ 1.8 Hybrid Entry ครับป้ายแดงมาเกือบล้านเนาะ ตอนนี้ราคาอยู่แค่ 559,000 ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,300 กว่าๆฟรีดาวน์ผ่อน 9,300 กว่าๆนี่กุญแจวางอยู่เนาะ ขออนุญาตเปิด ให้พี่ๆรับชมกันเลยดีกว่านะสำหรับ Hybrid Entry นะเบาะแน่นๆตึงๆนะครับรถหน่วยงานนะ มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับ นี่ภายในเป็นสีดำแล้วนะครับ เบาะเป็น bucket seat นะ ทรงแบบเขาเรียกโอบอุ้มสรีระแบบนี้นะครับ มีเบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคอนโซลสีดำนี่ไมล์70,000เองนะ73,000 กิโลนะครับ สวยงามน่าใช้แบบนี้ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะ 0659513374 ข้างหลังก็เป็นสีดำมีแอร์หลังนะช่วงล่างนุ่มๆ double wishbone นะครับ ใครสนใจจัดได้จัดนะ คันนี้การันตีนะครับว่าซื้อได้ 100%นะสำหรับตัวไฮบริดแบบเนี้ยนะครับ เอ้า มาดูคันต่อไปคันนี้ครับ ไมล์น้อยนะ ภูมิใจนำเสนอ ไมล์40,000 กว่าๆนะ คันนี้ 1050 นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 19 ปลายปีครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์แค่ 6 ไมล์แค่44,000 45,000 46,000 ประมาณนี้ ขออภัยไมล์ประมาณ 46,000 นะครับ สวยกริปแบบนี้นะครับ ใครสนใจรีบทักมา แก๊งไมล์น้อยนะครับ มี 46,000 มี 49,000 ราคาเท่ากัน 510,000 บาท ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่แถวแถว คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,600 นะ ขอมีเครดิตดีนะ ผ่อนแค่ 8,600 นะครับ ใครสนใจไมล์น้อยทักมาได้นะ มีไมล์40,000นะ มีไมล์เนี่ยแหละที่บอกไมล์40,000 ไมล์49,000เนี่ยอ่ะคันนี้ครับ Camry Hybrid Premium นะท็อปสุดนะป้ายแดง1.7 ล้านอ่ะนะครับเป็นแต่ว่าเป็นโฉมเก่านะโฉมปี 17 ครับ ไมล์99,000คันนี้ นี่คันนี้ไมล์99,000นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมว่ามันหรูอ่ะมันดูหรูดีอะโฉมเนี่ยนะครับภายในมันดูคลาสสิกกว่านะ ถ้าโฉมใหม่มันจะดูสปอร์ตเนาะอันนี้จะดูแบบคลาสสิกนะครับ ดูหรูกว่านะครับประหยัดน้ำมันนะ แล้วที่สำคัญ ป้ายแดง1.7 ล้านตอนนี้ 619,000 619 ไมล์90,000 กว่า รถมือเดียวนะครับ รถบริษัทมือเดียวปลดระวาง ดูแลดีนะ เข้าศูนย์ตลอด คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 1,700 เองนะครับ คุ้มค่าน่าใช้สีดำด้วยนะครับ เอ้านี่ CHR สีดำนะครับ ปี 18 นะครับ SUV crossover นะ เครื่อง 1,800 เครื่องอัลติสเลยนะครับ ยกมาบล็อกมาใส่นะ แต่ได้เป็นทรงคูเป้ crossover ยกสูงหน่อยๆนะคันนี้ป้ายแดงออกมา 1,60,000 ตอนนี้ 529,000 ปี 18 ครับ ราคาลงมา 50% นะครับ เป็นรถที่ต้องบอกเลยว่า ทันยุคทันสมัยอะแอร์ดิจิตอลแยกฝั่ง เบาะหลังพับได้นะครับอเนกประสงค์แบบนี้นะแล้วก็ กล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบอะนะครับล้อแม็ก 17 เท่ๆ คันนี้ผ่อนอยู่ 8,900นะฟรีดาวน์ผ่อน 8,900 นี่คันนี้เลยที่บอกไปนะทะเบียนอุดรนะสำหรับตัว Altis ครับไฮบริดนะ Mid 1.8 ไฮบริด Mid คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,500 กว่า 9,600 ไม่เกินนี้นะครับสวยงามน่าใช้นะประหยัดน้ำมันด้วยสีนี้นะครับ 569,000 นะใครสนใจนะตัวไฮบริดที่เป็น Mid อะไมล์ 90,000 มีกล้องถอยมีจอ touch screen เบาะหลังพับได้ครับครบถ้วน มาดูคันต่อไปคันนี้รู้สึกว่าที่บอกไปเนาะจะเป็นปี 19 ที่ ไมล์มัน 70,000อะนะครับคันนี้ 739,000 739,000 นะเพิ่งเข้ามาปรับสภาพยังไม่เสร็จเนาะไมล์ 70,000 ครับ 739,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 กว่าสนใจทักมาได้สำหรับ Camry 2.0 รุ่น G นะครับช่วงด้านหน้าเนี่ยเป็นรถพร้อมใช้เนาะโซนนี้ก็ยังปรับสภาพไม่เสร็จเข้าใหม่อะไรแบบนี้นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ 4332 4332 คันนี้ไมล์ 140,000 ครับ 700,000 470,000 469,000 เอานะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,900 นะครับรถหน่วยงานนะมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นี่คันนี้ปี 20 ผมจำทะเบียนได้ 8973 นะคันนี้นะครับ Camry 2.0 รุ่น G ปี 20 ครับคันนี้ 739,000 ไมล์ 120,000 ราคาเท่าปี 19 ที่ไมล์ 70,000 อ่ะแต่ไมล์มันน้อยกว่า 50,000 โลถ้าถามผมเนาะผมเอาปี 19 ไมล์ 70,000 ผมว่า 50,000 โลนี่ต่างกันเยอะนะครับถึงปีมันจะเก่ากว่าปีนึงอ่ะแต่ไมล์มันน้อยกว่าตั้ง 50,000 โลนะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้แหละนะครับปี 20 ไปเลยใครอยากได้เป็นปีใหม่ๆอ่ะปี 20 เอาไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt ที่เป็น VIP อ่ะคุ้มนะครับ 2.0 รุ่น G คันนี้ 739,000 ผ่อน 12,000 กว่าจบเอาคันต่อไปครับคันนี้ที่บอกไปเนาะ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับมีซันรูฟนะตัวท็อปสุดครับมีฐานบัญชาการทางด้านหลังทะเบียน 6977 ไมล์ 130,000 ครับ 899,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 กว่าๆนะป้ายแดงออกมา 1,700,000 กว่าๆนะ17 กว่าๆนะแต่ตอนนี้นะครับเหลือ 899 เองอะราคาลงมา 50% นะครับและได้เป็นปี 19 รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวาศูนย์สีขาวมุกครับ ไปดูข้างในกันแป๊บหนึ่งผมชอบมากนะข้างในมีฐานบัญชาการนะครับรถยังรอล้างเนาะเดี๋ยวเปิดให้พี่ๆดูมา มาเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ภายในสวยนะมีตัวเป่าลมด้าน เบาะด้วยอ่ะ Adaptive Cruise Control Paddle Shift โหมดต่างๆ กระจกออโต้นะครับเบาะด้านหน้าเมมได้ 2 จุดเนี่ยมันมีตัวเป่าลมหลังด้วยนะครับแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายกล้องถอยจอทัชสกรีนให้ครบเดี๋ยวเราก็ตามสไตล์ตัวท็อปสุดนะครับของแคมรี่นี่ฐานบัญชาการทางด้านหลังมีให้แล้วแบบนี้นี่คุณดู มีฐานบัญชาการนะกดปุ่มนะบังคับจอหน้านะครับปรับเบาะได้นะเบาะหลังนี่ปรับได้ด้วยนะปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับไม่ได้ปรับแค่เบาะหน้านะปรับเบาะหลังก็ได้นะครับสวยงามน่าใช้ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ 0659513374 หวังว่า จะมีคันไหนนะครับในใจที่พี่ๆชอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยไมล์ 46,000 เนี่ยนะครับคันนี้ไมล์ 110,000นะครับคันนั้นไมล์ 90,000เนาะไฮบริดนะคันนู้นไมล์ 70,000นะครับสำหรับแคมรี่สีดำนะหวังว่าจะชอบกันสักคันหนึ่งนะชอบคันไหนถูกใจคันไหนทักมาหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 โทรมาเบอร์นี้ add ไลน์มาเบอร์นี้ผมตอบแชทเองผมรับสายเอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะครับอัปเดตรถสวยแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ